ขอโอกาส ครูบาอาจารย์คณะแม่ชีและก็เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมใฝ่ทานทั้งหลายกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวัดป่าสิบเจ็ดเหรอสิบเจ็ดแล้วเหรออ้าวขออภัยสิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอ้าวหวยออกแล้วเหรอ อ๋อ โอ้กูลืมไปหมดเลยแล้วเนี่ยมีแต่ข่าวหมูกระทะอยู่นะเนาะวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะทุกๆวันทุกเวลาความดีเกิดขึ้นความชั่วย่อมดับไป เป็นธรรมดาหลวงตาเคยพูดตลอดว่า คนทำดีแล้ว คนดีแล้วก็ทำชั่วได้ยากส่วนคนชั่วก็เช่นเดียวกันคนชั่วก็ทำชั่วทำดีได้ยากเหมือนกัน ท่านเรียกว่าอุปนิสัยปัจจโยฝึกยังไงมายังไงถ้าเราไม่ฝึกหัดไม่แก้นิสัยไม่แก้ตัวเอง แก้ไขพฤติกรรมตัวเองเนาะ เราก็จะเป็นเช่นเดิมและก็ถลำลึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนคนกินเหล้ากินบ่อยๆก็เป็นคนติดเหล้าเหมือนคนโกหกโกหกบ่อยๆก็จะเป็นคนโกหกกลายเป็นผู้ที่โกหกกลายเป็นคนที่เป็นโมฆะบุรุษเนาะ เพราะฉะนั้นหลวงตาพูดอยู่ตลอดว่าคนโกหกจะไม่ทำชั่วเป็นไม่มี ถ้าเราโกหกครั้งแรกเนาะเออแล้วเราจะโกหกอีกกี่ครั้งเพื่อจะปกปิดการโกหกครั้งแรกของเราจริงไหมกี่ร้อยครั้งก็ไม่รู้เอาไปเอามาก็กลายเป็นคนโกหกเห็นไหมอ่าเพราะฉะนั้น <clears throat> ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะขึ้นอยู่กับที่เราสร้างเราทำเนาะกรรมมูนาวัตติโลโกมนุษย์ย่อมเป็นไปตามกรรมคำว่ากรรม อ่านเป็นบาลีว่ากัมมะแปลว่าการกระทำเห็นไหมการแก้กรรมก็คือแก้การกระทำเปลี่ยนแปลงแก้พฤติกรรมนี่แหละไม่ใช่ไปสะเดาะไปแก้ให้คนนั้นแก้หรอกเราต้องแก้ตัวเราเองแก้ความประพฤติของเราเองแก้กรรมเห็นไหมทำยังไงก็ได้รับผลอย่างนั้นเหตุปัจจโยเห็นไหมสร้างแบบไหนได้แบบนั้นเพราะฉะนั้นศาสนาพุทธถึงเป็นศาสนาแห่งปัญญา เพราะฉะนั้นนะขอให้พวกเราเนี่ยตั้งมั่นในกรรมของตัวเราเองอ่าเพราะว่าเราจะสรรสร้างฝึกฝน อ่าจะทำแต่ความดีให้กุศลเจริญขึ้นในความดีเจริญขึ้นเห็นไหมและวันที่ ยี่สิบแปด นี้อีกเป็นอีกวันหนึ่งเราจะรำลึกถึงรากเหง้ามูลกาเพื่อแสดงความกตัญญูเนาะวันที่ ยี่สิบแปด กันยานี้เป็นวันที่ พระบาทสมเด็จรัชกาลที่หก ได้พระราชทานธงชาติหรือธงไตรรงค์ไว้ให้แก่พวกเราเนาะศาสนาพระมหากษัตริย์สามสีนี้เนาะนี่ครบร้อยแปดปีที่พวกเราจะจัดงานรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ เห็นไหมวันนั้นเราจะไปช่วยดึง เอาธงผืนใหญ่ธงชาติไทยใหญ่ที่สุดในโลกเห็นไหมเราจะประกาศเห็นไหม ชาติชาติไทยเราเห็นไหมพวกลูกหลานนะเห็นไหมเราจะได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์รำลึกถึง คุณงามความดีของบรรพบุรุษเนาะเห็นไหมบุรพากษัตริย์ที่พระองค์มี รักษาชาติรักษาแผ่นดินไว้ให้พวกลูกหลานอย่างพวกเราเนาะเพราะฉะนั้นวันที่ยี่สิบแปดนี้ ครบรอบหนึ่งร้อยแปดปี ของธงชาติไทยเราเนาะเราจะไปร่วมร้องเพลงชาตินะที่เมืองโบราณสมุทรปราการเนาะซึ่ง จัดอย่างยิ่งใหญ่มากยิ่งใหญ่เพราะว่าเกี่ยวกับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และเป็น พิธีที่พวกเราควรจะไปรำลึกไปแสดง ร้องเพลงชาติไทยให้คือกล้องไปทั่วจักรวาลวันนั้นเนาะนะโดยทางเมืองโบราณเนาะ และร่วมกับหน่วยงานต่างๆและพ่อค้าประชาชนชนชาวไทยเราทุกคนเนาะจะได้ไปร่วมงานวันธงชาติไทยรวมพลคนรักชาติและอะไรนะ ศาสนาพระมหากษัตริย์นะของไทยเราวันนั้นจะไปรวมที่ เมืองโบราณเนาะเออวันที่ยี่สิบแปด โดยหลวงตาก็จะเนี่ยเมื่อเมื่อเช้าเนี่ยคิดถึงถั่วเละมันถั่วเละว่าให้เชียร์ไทยไปแจกธงด้วยไปแจกธงที่เมืองโบราณเออเพราะฉะนั้นพวกเราอยากร่วมไป ใส่บาตรด้วยไปฟัง วันนั้นก็จะมี แม่ทัพมนแคนไปด้วยมนแคนแก่นคุณแม่ทัพ บุญศิลป์ โอ้โหไปเอามาจากไหนเนี่ย ทำไมไม่เสียดายดอกบัวเขาเหรอ โอเค โอ้โห เนี่ยเนี่ยเห็นไหมความเป็นไทยเราเนาะนี่เขาเรียกเห็นไหม พวงมาลัยถึงความเป็นไทยเรานั่นดูนะงดงามมากความเป็นไทยเราเนาะถั่วแระเชิญยิ้มอ่า เอาเมื่อไหร่มึงจะเอารถมาถวายกูจะทีวะมึงจะพวงมาลัย อ่าอ่าว่าไงอภิศักดิ์ได้อะไรมาวันนี้ เออนี่ นี่ลูกศิษย์ลูกหาคนที่มีจิตใจใฝ่ธรรมะพลตำรวจโทอภิศักดิ์เตชะคำภูเนาะนี่เห็นไหมอ่าซึ่งสาธุเห็นไหมมีสวนอยู่เนี้ยเอาไข่เอามะละกอเอาอะไรผลที่เขาทำสวนใช่ไหมทำฟาร์มมาประจำเห็นไหมนี่เขาเรียกนายตำรวจสายบุญเห็นไหมสายบุญเนาะเออพลตำรวจโทอภิศักดิ์เตชะคำภูเนาะเออเออเพราะฉะนั้นหลวงตาเลยว่า เห็นไหมเรารวมจิตรวมใจไปเด้อวันที่ยี่สิบแปดกันยายนนี้เนาะอ่าแล้วก็มีพลเอกสวัสดิ์อ่าได้อ่าเป็น ประธานกรรมาธิการ เชิดชูอะไรนะ เชิดชูกษัตริย์เนาะพระมหากษัตริย์เนาะอ่าเห็นไหมสถาบันอ่านะอ่าแล้วก็เป็นอ่ากรรมาธิการอ่า รัฐสภากระทรวงกลาโหมนี่เนี่ยเคยไปนั่งคุยกันเนาะวันนั้นก็จะมาเนี่ยงานถึงได้เกิดขึ้นได้โดยมีหลวงตานะเป็น ฝ่ายฝ่ายฝ่ายสงฆ์นะฝ่ายฝ่ายเขาให้หลวงตาเป็นเนาะ ไปบิณฑบาตในวันที่ยี่สิบแปดนี้หลวงตาก็จะเดินทางไปแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเนาะเออหลวงตาจะไปอยู่นั้นสามคืนเนาะสามคืนเนาะ อ่า เพราะฉะนั้นนะ อ่าหลวงตางานเยอะแล้ววันที่สามสิบนี้ก็ ทาง ผู้การตำรวจงานเกษียณอายุตำรวจเนาะตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีก็นิมนต์หลวงตาไปประทานไปพูดให้โอวาทตำรวจปีนี้เกษียณอายุราชการเนาะเกี่ยวอะไรกับกูก็ไม่รู้หรือเขาจะมาบวชก็ไม่รู้ <laughs> เนาะอ้าววันที่สิบวันที่สามสิบเนาะกันยาเนี้ยเนาะวันเกษียณตำรวจเกษียณเนาะที่ที่อุบลใช่ไหมวันที่สิบเก้าอ่าวันที่สิบเก้าหลวงตาก็จะเดินทางไปที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลดอนจานอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์อ่าเพื่อไป อ่าให้ทำผ้าป่าสมทบทุนเนาะเออนะสมทบทุนอ่าซื้อซื้อเครื่องมือแพทย์แพทย์หรืออะไรนี่แหละเนาะที่เป็นประโยชน์ต่อโรงพยาบาลเนาะต่อคนเนาะอ่าวันที่สิบเก้ากันยานี้เจอกันที่อ่าโรงพยาบาลดอนจานเนาะอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะมีอะไรไหมน็อตคงไม่มีเนาะเออวันนี้ก็คงไม่มีอะไรก็ขออนุโมทนาสาธุการเชษถั่วและเชิญยิ้มเนาะที่เอาเอ่อดอกไม้ดอกบัวพวงมาลัยแล้วก็ ว่าพลตำรวจโทอภิศักดิ์เตชะกัมพูและก็ทุกๆคน พวกเรา ได้ร่วมกัน ทำคุณงามความดีสร้างประโยชน์ต่อสังคมต่อบ้านเมืองต่อแผ่นดินเนาะ ขอสาธุการด้วยธรรมอ้าวตั้งใจรับพรเนาะ